การให้ประเภทที่สี่อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็คือธรรมทาน ประเภทที่สี่เรียกว่าเป็นการให้ธรรมะธรรมทานให้คำแนะนำสั่งสอนนะฮะให้ธรรมทาน เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ช่วยเหลือให้เพื่อนมนุษย์เขาเรียกอะไรยกระดับจิตของเพื่อนมนุษย์ให้สูงขึ้น นะให้ธรรมทานก็เกิดจากการ แนะนำและก็ให้ความรู้ป้องกันไม่ให้กระทำความชั่วยกคนให้สูงขึ้น นะครับเป็นการให้ธรรมะเป็นทาน พระพุทธเจ้าเองท่านพระองค์ก็ก็ให้ธรรมะเป็นทานซึ่งธรรมะก็มีอยู่บนโลกนี้ พระองค์ตรัสรู้พระองค์ก็ค้นพบหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเวลาที่เราไปฟังธรรมะจากพระสงฆ์นะผู้มีศีลพระสงฆ์ท่านก็ให้ธรรมะเป็นทานเราก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติหรือ บางคนอาจจะเป็นคฤหัสถ์หรือเป็นฆราวาสนะก็สามารถให้ธรรมะได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแนะนำคนอื่นไม่ให้ทำความชั่ว ห้ามคนอื่นถ้าไม่ให้ทำความชั่วแนะนำคนอื่นให้ทำความดี ให้คนอื่นพาคนอื่นไปบริจาคทานอื่นไปเสียสละ แล้วก็ทำสิ่งที่ดีๆเพื่อคนอื่นเนี่ย มันรวมอยู่ในการให้ธรรมะเป็นทานนะครับเพราะว่าธรรมะของพระเจ้าคืออะไรละเว้นความชั่วทำความดีทำใจให้บริสุทธิ์สาม สามเรื่องนี้ชัดๆเป็นหัวใจของพุทธศาสนาละเว้นความชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์ก็คือการให้ธรรมะ แม้กระทั่ง บางคนสอนคนอื่นเป็นเป็นคนดีก็ชื่อว่าให้สามารถให้ธรรมะได้ เพราะอะไรฮะเพราะว่าในอดีตเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ยกย่องจิตตคหบดี จิตตคหบดีนี่ท่านก็อธิษฐานมาหลายภพหลายชาติขอให้ได้เข้าใกล้พระพุทธเจ้าตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะจนกระทั่งมาถึงพระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันก็คือพระสมณโคดมนะครับ ก็อธิษฐานขอให้ได้เข้าใกล้ ทุกครั้งที่ ได้สอนคนอื่นทุกครั้งที่ได้ให้ความรู้ทุกครั้งที่ได้ให้ปัญญาก็อธิษฐานตลอดว่าขอให้ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าผมจึงบอกว่าครูบาอาจารย์เวลาให้ความรู้ก็ต้องอธิษฐานนะอธิษฐานขอให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าผมก็อธิษฐาน ให้ธรรมะเป็นทานนะพระองค์ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าฆราวาสจะแนะนำธรรมะได้ จนกระทั่งท่านจิตตคหบดีท่านก็บรรลุโสดาบันได้ฟังธรรมบรรลุโสดาบันบรรลุสกทาคามีอนาคามอนาคามีจนกระทั่ง ได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้แสดงธรรมเรียกว่าเป็นเลิศด้านธรรมกถาจิตตคหบดีเป็น ถ้าเทียบง่ายก็คือเป็นฆราวาสเป็นสามัญชนธรรมดานี่แหละแต่มีหัวใจสูงไงมีหัวใจสูงเป็นผู้ให้ธรรมะเป็นผู้ สอนให้ทำความชั่วแนะนำให้ทำความดีและมีจิตที่บริสุทธิ์ไม่ไม่โกรธเกลียดหรือเมื่อโกรธเกลียดแล้วก็รีบให้อภัยได้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ยังมีโลภโกรธเกลียดอยู่นะครับแต่เราให้อภัยก็คือเป็นการให้ อภัยทานได้นะครับแนะนำคนอื่นไม่ให้ทำชั่วให้ทำดีทำใจให้บริสุทธิ์ก็ชื่อว่าเป็นการให้ธรรมะเป็นทานดังนั้นการให้จึงมีอยู่สี่แบบอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่ ได้ให้ธรรมะเป็นทานเพราะฉะนั้นการให้จึงสรุปว่ามีอยู่สี่ประเภทขออนุญาตสรุปในช่วงนี้นะฮะใกล้จะจบแล้วนะครับ สรุปเรื่องการให้ทานสี่ประเภทนะครับหนึ่งอามิสทานนะครับคือการให้สิ่งของ ให้ข้าวน้ำ เงินทองเสื้อผ้าอาภรณ์ ให้เจลให้หน้ากากให้แมสให้อะไรก็แล้วแต่เรียกว่าเป็นการให้สิ่งของอยู่ในทานประเภทที่หนึ่งก็คืออามิสทานนะครับให้ความรู้ให้ปัญญา ให้สติให้ปัญญาแนะนำสั่งสอนคนอื่นเรียกว่าเป็นวิทยาทานให้ความรู้และประการที่สามการให้อภัยเรียกว่าเป็นการให้อภัยทานสุดท้ายธรรมทานก็คือการให้ธรรมะ แนะนำคำสั่งสอนของพระเจ้าเรียกว่าให้ธรรมะเป็นทาน รวมสี่การให้นี้ มีพระบาลีหรือพุทธพจน์ที่พระเจ้ารับรองไว้ว่า ทะทะมาโนปิโยโหตินะครับผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของเทวดามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย สี่อย่างนี้ท่านจะให้อะไร ท่านก็จะเป็นที่รักของเทวดามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายทำสี่อย่างนี้ถ้าให้ครบเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรเราได้ในสี่เรื่องนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ก็พยายาม แล้วแต่โอกาสนะหาโอกาสให้ให้ครบให้สิ่งของให้ความรู้ให้อภัยให้ธรรมทาน ในการให้สี่ประเภทเสร็จแล้วก็บำเพ็ญบารมีแล้วแต่ว่าเราจะทำได้นะฮะนี่คือสรุปการให้สี่ประเภททีนี้การบำเพ็ญบารมีนะครับก็มีอยู่ทั้งหมดสามขั้นมีขั้นที่หนึ่งเรียกว่าทานบารมีการให้สิ่งของเป็นทาน การให้สิ่งของเป็นทานนะครับ บารมีขั้นกลาง เรียกว่าอุปทานบารมี การบริจาคเลือดเนื้ออวัยวะดวงตาตับไตปอดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่บริจาคได้ที่สามารถให้กันได้ เซลล์เซลล์นะฮะเซลล์ร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่บริจาคให้กับคนที่เรารักได้หรือคนที่เราตั้งใจบริจาคที่โรงพยาบาลหรือสภากาชาดให้เลือดให้เนื้อ ให้พลาสมาหรือคนที่คนที่หายจากโควิดแล้วเนี่ยให้พลาสมาต่อก็เอาไปรักษาผู้ป่วยต่อเรียกว่าเป็นการบำเพ็ญอุปทานบารมีก็คือขั้น ขั้นกลางสุดท้ายนะครับขั้นสูงสุดก็คือให้ชีวิต ปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นตัวอย่างชัดๆก็คือคุณหมอคุณพยาบาลให้ชีวิตเลยขั้นสูงสุดเสียสละตนเองเอาชีวิตเข้าเดิมพันในหน้าที่ของตัวเองแม้จะรู้ว่ามันเสี่ยงแต่มันคือหน้าที่ท่านก็ไปทำด้วยความสุขทำด้วยความมุ่งมั่นทำด้วยความเต็มใจอดหลับอดนอนเหน็ดเหนื่อยแล้วก็เอาชีวิตเข้าเดิมพันใครที่มีลูกใครที่มีคนรักใครที่มีสามีภรรยาเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นบุคลากรทางการแพทย์ต้องร่วมอนุโมทนากับความตั้งใจของท่านเหล่านี้เหมือนชาลีกันหาหรือนางมัตสีที่อนุโมทนากับพระเวสสันดรจนได้บรรลุเป็น พระโพธิสัตว์นะท่านเหล่านี้คุณหมอพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์นะมาบำเพ็ญบารมีขั้นสูงก็คือปรมัตถบารมีเป็นขั้นสูงเลยนะ เอาชีวิตเข้าเดิมพันไม่รู้ละชาติหน้าฉันใดท่านอาจจะ ได้อานิสงส์เกิดมากกว่าการได้เป็นหมอเป็นพยาบาลอยู่ที่ว่าท่านจะปรารถนาว่าท่านจะอธิษฐานในชาติต่อๆไปนะครับว่าจะปรารถนาอธิษฐานเป็นอะไรในชาติต่อๆไปก็สุดแท้แต่แต่ว่าชาตินี้ท่านมาบำเพ็ญบารมีขั้นสูงก็คือเอาชีวิตเข้าเดิมพัน นะหรือ ใครไปดูแลพ่อแม่ปกป้องพ่อแม่ปกป้องคนรักด้วยชีวิตปกป้องลูกด้วยชีวิตปกป้อง คนคนรักด้วยชีวิตเอาชีวิตเข้าเดิมพันจนกระทั่งตัวเองเสียชีวิตอย่างเช่นมีข่าวว่าพ่อกระโดดน้ำลงไปช่วยลูกลูกรอดแต่พ่อตาย มีข่าวว่าสามีปกป้องภรรยาภรรยารอดแต่สามีตายภรรยาปกป้องสามี สามีรอดแต่ภรรยาตายหรือช่วยพ่อแม่ จนกระทั่งลูกตายแต่พ่อแม่รอดอย่างเงี้ยคือมีหัวใจอยากช่วยอย่างนี้เรียกว่าเอาชีวิตเข้าเดิมพันนะครับนั่นคือการบำเพ็ญบารมีขั้นสูงดังนั้นก็ ขอสรุปไว้นะครับในการพูดคุยวันนี้นะฮะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ ติดตามรับชมกันอยู่ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเลยขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจจนกระทั่งจบ ในวันนี้พูดคุยมาก็ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็เบิกบานใจในการได้อยู่บ้านทำงานเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวแล้วก็ จูนหัวใจให้มีความสุขกับหน้าที่กับปัจจุบันที่เราได้ ได้อยู่ในปัจจุบันและก็ใครที่ให้ใครที่บริจาคก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านและก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้เป็นผู้ให้ในครั้งนี้นะฮะไม่ว่าจะให้ ทานไม่ว่าจะให้ความรู้ไม่ว่าจะให้อภัยไม่ว่าจะให้ธรรมะเป็นทานก็ถือว่าได้เป็นผู้ให้ด้วยนะครับอย่าลืมบำเพ็ญบารมีให้ครบทั้งสามขั้นก็คือให้สิ่งของแล้วมีโอกาสก็บริจาคเลือดบริจาคอวัยวะให้กับสภากาชาดให้กับโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และสุดท้ายก็คือดูแลคนที่เรารักด้วยชีวิตดูแลคนที่เรารักด้วยจิตวิญญาณของความรักด้วยหัวใจและก็ให้กำลังใจคุณหมอคุณพยาบาลและก็บุคลากรทางการแพทย์ท่านผู้ใหญ่กำนันอบตอสมทุกท่านเลยนะฮะ ที่เสียสละตัวเองไปตั้งยาตั้งเขาเรียกอะไรตั้งป้อมยามตั้งตรวจคัดกรองคนตามหมู่บ้านต่างๆด้วยนะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านครับนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปและก็ขอบพระคุณทุกท่านที่อยู่ให้กำลังใจฝากติดตาม เฟซบุ๊ก ดร.มงคลวิทยากรอารมณ์ดีแล้วก็แฟนเพจมงคลสามารถ หรือติดตามผลงานที่ YouTube พิมพ์คำว่าดร.มงคลสามารถใน YouTube ก็จะขึ้นผลงานเก่าๆที่ นำพยายามนำมาลงไว้นะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสื่อสารกันได้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและก็ให้กำลังใจมาตลอดโอกาสหน้าครับมาคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณทุกท่านครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้ก็สวัสดีทุกท่านแต่เพียงเท่านี้โชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและก็ตลอดไปทุกท่านครับสวัสดีครับ